สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นะครับ เฟซบุ๊กปาร์ตี้นะแฝก ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับ หลังจากเฮาหยอดน้ำกรดสูตรโรยหน้ากันฝนไปนะครับผม บัดนี้มาเบิ่งปฏิกิริยานะครับ เอาสองแถวน้ำเงินเข้าแล้วครับ ครับผม ครับผม มันแข็งเลยเด้อครับ มันแข็งแล้ว มันแข็งเลยเด้อครับ บ่ได้คนเลยครับนี่ โอ้ย หนาวซื่อเด้ อ้าว ผมบ่เทเลยเด้อครับ ผมบ่เทขวมโปให้เบิ่งเลยครับ เอาขวมให้เบิ่งก็ได้ เอาอีกจักโปหนึ่ง เอา หั่น เห็นบ่ เอาหั่น เห็นบ่ มันแข็งไปเด้เด้ ครับผม เอาขวมอีก เอา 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 เห็นบ่ มันบ่ออกแล้ว มันแข็งไปเลย ครับผม มันแข็งไปแล้ว เอานี่ มันแข็งไปแล้ว เอานี่ ขอทำคลิปต่อเนื่องเลยกันนะครับผม เดี๋ยวขอหยุดคลิปไว้ เพราะว่าจะได้ย่างไปสองแถวสุดท้าย สามแถวสุดท้ายที่ไทย เห็นบ่ ตะแคงมันก็บ่ออก มันแข็งไปแล้ว ครับผม เพราะอย่างอยากให้มีคลิปต่อเนื่องเลยอะครับ เพราะว่าอันนี้สองแถวแรกแม่นบ่ครับ แล้วเขาไปเบิ่งสามแถวสุดท้ายนะครับ มันเป็นจั่งใด สูตรโรยหน้ากันฝน แต่ขอหยุดคลิปเลยนะครับ มันย่างไกล เห็นบ่ เอา นี่ โรยหน้ากันฝนคือกันนี่ ครับผม เห็นบ่ ตะแคงโผล่แล้ว มันแข็งไปเด้เด้ เทเบิ่งเลยครับ เดี๋ยวสิหาว่าผมนั่น เห็นบ่ครับ บ่มีแล้ว แข็งเบิดแล้ว จักนาทีแล้วนี่ 3 แล้ว แข็งไปเลยเด้อครับ เห็นปะ โอ้ ตัวนี้เหลือหน่อยนึง นี่เนาะ เดี๋ยวมันก็แข็งมันก้นมัน เดี๋ยวต้นนี้ต้นสุดท้ายของแถวนี้แล้วครับ ไปกลับครับผม ขอพักคลิปนะครับ ครับผม มาเบิ่งครับผม เริ่มแข็งแล้วครับผม เริ่มแข็งแล้ว ถ้ามีการสั่นสะเทือนนะครับผม อยู่หน้ายางคือฝนนี่มันย่อยสะสะสะลงมา ย่อยรินบ่ คือมีฝนเม็ดฝนมาตกเต็กตกเต็กตกเต็กนี่ มันเกิดสั่นสะเทือนกัน น้ำกรดกับยางนะครับ มันจะทำปฏิกิริยากัน แล้วมันจะเฮ็ดให้มันแข็งโตเร็วขึ้นครับ เอา ผมถ่ายให้เบิ่งแค่นี้เด้อครับผม คลิปมันยาวแล้วครับ มันอัปโหลดยาก โอเคครับ ขอบคุณครับ